อัปเดตข่าวสารล่าสุดของสี่สาว BLACKPINK กับเครื่องบิน BLACKPINK มาแล้วค่ะ นางฟ้าลิซ่าของพี่หุ่นนี่ JENNIE กับ Met Gala ซูย่ากับสถิติ Flower และ ROSE กับแคมเปญใหม่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมต่อในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราด้วยนะคะ เริ่มจากข่าวความปังของสี่สาวในนาม BLACKPINK ก่อนเลยนะคะ ที่ล่าสุดในวันนี้ Korean Air จัดงาน สองพันสามสิบ Busan World Korean Air ที่โรงเก็บเครื่องบินที่สนามบินนานาชาติอินชอน โดยมีเจ้าหน้าที่จำนวนมากเข้าร่วม เช่น นายกรัฐมนตรีและ ซี อี โอ ของ Korean Air ซึ่งได้เปิดตัวเครื่องบินสุดพิเศษที่ห่อหุ้มด้วยภาพ BLACKPINK ศิลปินที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก นี่ถือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเพื่อสนับสนุนเมืองปูซาน ในการเป็นเจ้าภาพ World Expo สองพันสามสิบ จากที่ก่อนหน้านี้ก็มีคลิป Special Welcome from BLACKPINK ต้อนรับผู้ใช้บริการบนเครื่องบินของ Korean Air ร่วมกับมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่าง วาย จี Entertainment และ Korean Air ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ทาง Adidas Original Korea ก็ได้มาอัปเดตโปรเจกต์ใหม่ของสาวๆ โดยการปล่อยภาพสี่สาวกับคอนเซปต์ Home of Classic with Blackpink โดยสี่สาวมาในลุค Sport Girl สุดคูลน่านับถือ Adidas จริงๆนะคะ ที่ไม่เคยปล่อยมือ BLACKPINK เลย อยู่กันมาตั้งแต่ day ใหม่ๆ จนถึงปัจจุบันนี้ สี่สาวที่ได้กลายเป็น the biggest girl group in the world ตอนแรกก็นึกว่าใกล้หมดสัญญากันไปแล้วซะอีก ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้ง Korean Air และ Adidas มากๆเลยนะคะ ได้ BLACKPINK ไปไม่มีผิดหวังปังทุกเม็ดแน่นอนค่ะ ต่อไปเราจะมาอัปเดตข่าวคราวความปังแบบเดี่ยวของแต่ละคนกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากสุดที่รักของฉัน น้องลิซ่า ก่อนอื่นเลยแอดต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่า เมื่อน้องได้กลายเป็นเจ้าของ Account ใหญ่ในแพลตฟอร์ม Instagram กับยอด Follow ล่าสุดถึง เก้าสิบสาม ล้าน follow แล้วค่ะ นี่คือข้อพิสูจน์เลยว่ามีคนรักน้องเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันจริงๆ และสำหรับช่วง Dance Practice Video ที่ปล่อยออกมาทางช่อง YouTube ของพี่แทยังในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น ตอนนี้ก็มียอดวิวครบ สาม ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งพอดูวิดีโอซ้อมเต้นนี้แล้วต้องบอกเลยว่า พี่แทยังและลิซ่าคือนักเต้นที่สวรรค์ส่งมาจริงๆ ลายเต้นตอนนิ่งทั้งคู่ชัดมาก ตอนเต้นโหดก็เต้นออกมาได้สวยและ smooth มาก ลิซ่านั้นถึงจะตัวเล็กแต่ลายเต้นใหญ่ แม้จะเต้นกับแดนเซอร์ตัวท็อปก็ไม่มี drop แขนขายาวไม่เก้งก้างจัดระเบียบร่างกายได้ดี ถ้าเต้นส่วนบนว่ายากแล้วลองไปโฟกัสที่ส่วนเท้าสิ แยกประสาทจังหวะยังไงก่อนเลิก footwork step เท้าแบบรัวเร็วตามจังหวะดนตรีได้พลิ้ว นิ้วมือแขนขาไหล่ลำตัวเอวสะโพก เก็บทุกเม็ดทุก beat งานละเอียดงานดี ล็อกท่าแบบสับ มงลงสมตำแหน่ง Dance Queen of K-pop และสมฉายา Dance Machine ที่ครูสอนเต้นทุกคนถึงกับชมหนักมาก แถมยังบอกว่าเหมือนผมมาเรียนกับลิซ่ามากกว่า นี่ก็เป็นข้อยืนยันได้เลยว่า ถ้าเป็นเรื่องเต้นลิซ่าคือจุดสูงสุดของวงการนี้จริง ๆ ค่ะ นอกจากนี้น้องลิซ่าก็ได้ถูกพูดถึงจากพี่ๆวงวินเนอร์ เมื่อหนุ่มๆวินเนอร์เล่นเกมจับโกหกกัน แล้วมิโนถามว่าสำหรับพี่ฮุนแล้วลิซ่าคือน้องสาวคนหนึ่งที่มาช่วยเพิ่มยอดวิวให้ใช่ไหม พี่ฮุนตอบว่า ไม่จ้า เธอคือซูเปอร์สตาร์เธอคือฮีโร่และนางฟ้าของฉัน แล้วเครื่องจับเท็จก็เป็นสีเขียวไม่ช็อตพี่หุน แสดงว่าพี่หุนพูดความจริงจ้า โอ้ยพี่หุนเขารักน้องสาวของเขามากเลยนะคะเนี่ย พี่น่าจะเป็นไอดอลชายคนเดียวเลยมั้งที่พูดถึงน้องลิสบ่อยมาก แถมเรียกน้องว่านางฟ้าไปเอกคิดดูนะเพื่อนๆ จะมีไอดอลชายคนไหนบ้างที่พูดถึงไอดอลหญิงว่านางฟ้าของผม แล้วไม่มีดราม่าเกิดขึ้นในโซเชียลเลย ลิซ่ากับซึงฮุน สร้างภาพทำให้การสนิทกันของไอดอลหญิงชายเป็นเรื่องปกติ ที่ต่างฝ่ายต่างคอย support กัน สามารถพูดถึงการออกสื่อได้โดยไม่มี gossip ถ่ายรูปคู่ได้ เต้นด้วยกันได้ พูดถึงกันได้ ทุกอย่างล้วนเป็นความสัมพันธ์ฉันเพื่อนพี่น้องที่น่ารักและอบอุ่นจริงใจจริง ๆ ค่ะ คนต่อไปพี่ JENNIE ข่าวนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ กับข่าวที่พี่ JENNIE ได้ไปเข้าร่วมงาน Met Gala สองพันยี่สิบสาม โดยพี่ JENNIE มาในลุคมินิเดรสคาดโบสีดำ ประดับด้วยดอกคาเมเลียอันเป็นเอกลักษณ์ของชาแนลลุคคุณหนูดูเรียบร้อยแต่มากด้วยเสน่ห์ติด glitter ที่ตาทำทรงผมสตรีเกาหลี ดูวินเทจสุดๆ และเป็นลุคในยุค เก้าสิบ ที่นำเสนอความเป็นชาแนลแบบตะโกนด้วยชุด A very classic timeless white mini dress ซึ่งพี่ JENNIE ให้สัมภาษณ์ถึง ROSE ด้วยว่า Rose was here last year and she told me just to have fun. ROSE เคยมาที่นี่เมื่อปีที่แล้ว เธอบอกว่าแค่ให้ฉันสนุกไปกับงานนี้ค่ะ น่ารักจังต่างคนต่าง support กัน ภูมิใจในตัวพี่ JENNIE มากกับงานกาล่าครั้งแรกของพี่ พี่ตัวเล็กน่าทะนุถนอมน่าเอ็นดูที่สุด เป็นอีกประสบการณ์ที่ล้ำค่า เอาเก็บเข้าคอลเลกชันความปังของพี่ และในงานนี้พี่ JENNIE ก็ไปเจอกับพี่สาวซงเฮเคียว ทั้งคู่เซลฟี่ด้วยกันด้วย สวยตาแตกทั้งคู่เลย อีกทั้งพี่ JENNIE ก็ยังได้ถ่ายภาพกับศิลปินนักแสดงและเซเลบเมกาอีกเพียบเลยค่ะ และแน่นอนเมื่อ JENNIE แห่งวง BLACKPINK ออกงานทั้งทีโซเชียลทั่วโลกก็แตกตื่นแตกฮือกันอีกเช่นเคย เมื่อ Net Basquet ได้รายงานว่า JENNIE เป็นเซเลบดังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในงาน Met Gala สองพันยี่สิบสาม เวอร์มากตัวแม่สุด นอกจากนี้พี่ JENNIE ก็ไปปรากฏที่หน้าเว็บไซต์หลักของ Calvin Klein กับเขาดาวแคมเปญที่พี่ JENNIE ร่วมออกแบบคอลเลกชันใหม่กับแบรนด์กรี๊ดมาก แอบตื่นเต้นสุด จาก Global Ambassador ของ Calvin Klein สู่การมีคอลเลกชันเป็นของตัวเองกับแบรนด์แล้วเลิศที่สุดเจ๋งไปเลยพี่ JENNIE ส่วนพี่ JISOO Dior Global Ambassador นั้น ก็ได้ไปเยี่ยมชมนิทรรศการ Miss Dior ที่ซองซูดง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนิทรรศการนี้นับเป็นนิทรรศการ Miss Dior ครั้งที่ สาม ต่อจากญี่ปุ่นและฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าครบรอบหนึ่งเดือนที่ปล่อยเพลง Flower ออกมาแล้วนะคะ โดยเพลง Flower ได้ขึ้นแท่นเป็นเพลงจากศิลปินเดี่ยวหญิงเกาหลีที่มียอดสตรีม หนึ่งร้อย ล้านสตรีมเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Spotify โดยใช้เวลาเพียง สามสิบเอ็ด วัน และตอนนี้แผ่นเสียง Flower บนแพลตฟอร์ม TikTok ก็มีจำนวนคนใช้ไปมากกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านครั้งแล้วค่ะ ใกล้จะ สอง ล้านแล้วนะทุกคน ชาว TikTok รักน้องดอกไม้มากเลย ยินดีกับพี่ JISOO ด้วยนะคะ ส่วนสาว ROSE ของเรานั้นก็สรุปว่าไม่ได้ไปเข้าร่วมงาน Met Gala ครั้งนี้นะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปในงานนี้ ROSE ก็ได้ถูกจดจำในฐานะ K-pop Idol หญิงคนแรก ร่วมกับ ซี แอล ที่ได้ร่วมเข้างาน Met Gala ในปี สองพันสิบเก้า และน้องยังสร้างตำนานโดยชื่อ ROSE เป็นชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโซเชียลมีเดียในวันงานครั้งนั้นอีกด้วยค่ะ และสำหรับการไปนิวยอร์กซิตี้ในครั้งนี้ของน้องแชงนั้น เห็นว่าแอบไปซุ่มถ่ายแคมเปญใหม่ ซึ่งยังไม่รู้ว่าร่วมกับแบรนด์ไหนนะคะ เพราะทางทิฟฟานี่ก็ส่งดอกไม้มาต้อนรับ ทางอีฟโซลฮองพ่อแอนโทนีก็มานิวยอร์กเช่นกัน ส่วนทางซูวาซูก็รุกที่อเมริกันหนักมาก และทุกแบรนด์ก็มีแคมเปญใหญ่ให้น้องตลอด รัก จี บี เอ คนนี้มาก ยังไงพวกเรามารอติดตามชมผลงานใหม่ของน้องแชงด้วยกันนะคะ
Okay.
และเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับความปังความรักที่ไม่หยุดไม่หย่อนของสี่สาว ฉันละเจิงกับชุดของพี่ JENNIE สวยสกาว น้องลิก็เต้นได้ดีอย่างที่คาดไว้สมมง Queen Dance ส่วนพี่จีและน้องแชงก็ทำงานกันอย่างรัวๆๆทั้งสี่สาวเริ่มเฉิดฉายกันอีกแล้ว ฉันดีใจฉันชอบอยากดูความสำเร็จของสี่สาวตลอดไป ยังไงเพื่อนๆเมนเมาส์มอยใต้คลิปนี้กันมาเยอะๆเลยนะคะ เพื่อนรักไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วบ๊ายบายมีความสุขกันมากมาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย